สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปวิดีโอนี้มีสเต็กเนื้อมาฝาก แต่เป็นฝีมือของนี่ค่ะ ฝีมือของคนทำ เอาหน้าตาคนทำมาให้ชมนี่ค่ะ ทำไปด้วยถ่ายคลิปตัวเองไปด้วย ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากกันนะคะ นี่เขาเตรียมมีเนื้อหนึ่งชิ้นแล้วก็ มีเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ จัดการโรยเกลือลงไป ทั้งสองด้านนะคะ กับการทำครั้งแรก ออกมาเป็นยังไงก็ มาชมกันนะคะ นี่โรยเกลือลงไปแล้วก็ตบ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  แล้วก็ตามด้วยพริกไทย พริกไทยนี้ก็พริกไทยเม็ดมาตำเองค่ะ อยากลองต้องได้ลอง อยากทำหน่อย <laughs> อยากทำ อยากทำก็ได้ทำ นี่ โรยเกลือโรยพริกไทยเป็นที่พอใจแล้วก็กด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 นี่ค่ะ พลิกไปพลิกมาด้านขอบก็ เอาให้ทั่วๆประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วก็พักใส่กล่องเก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เป็นการพักไว้ เจ้าตัวบอกประมาณสองชั่วโมง ปิดฝากระปุกฝากล่องเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ นี่ครบสองชั่วโมงแล้วก็มาเตรียมต่อมีกระเทียม โรสแมรี่ แล้วก็เนยค่ะ เรียบร้อยก็ตั้งกระทะ นี่กับการทำครั้งแรก ไฟก็แรงเกินนะคะ กับชิ้นเนื้อที่เลือกมาก็ ค่อนข้างบางไปหน่อยค่ะ แต่กับการทำครั้งแรก ก็ได้ประมาณนี้ ถือว่าได้ทำค่ะ นี่เอากระเทียมลงไป เมื่อ เนื้อด้านหนึ่ง สุกเป็นที่พอใจก็พลิกกลับอีกด้าน แล้วก็เอากระเทียมลงไป แล้วก็โรสแมรี่ค่ะ นี่ ตามด้วยเนยนะคะ นี่แล้วก็ ให้เนยไปอยู่ใต้ชิ้นเนื้อ ขยับขยับนี่นะคะ นี่ เมนูนี้คือทำเองอร่อยเอง ด้วยฝีมือตัวเองไปเลย แล้วก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ เป็นการอบ นี่ พอได้ที่ก็เปิดฝาออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย กับการทำสเต็กเนื้อ นี่ หน้าตาประมาณนี้
สวย
พร้อมค่ะ ก็นำคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ
หืม คือแบบ ถ้าไม่ต้องออกแรงเคี้ยวอะ ดูดิ แค่ดึงอะ อร่อยมาก